เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับหลังจากที่ลงคลิปไป30นาทีนะครับผมจะทำการลงคลิปนี้นะครับแล้วก็จะนับเวลานะครับตอนเที่ยงของวันนี้นะครับแต่ว่าตัวโค้ดเนี่ยปล่อยมาแล้ว2ชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าตัวโค้ดนี้นะครับจะไปหมดอายุนะครับหลังจากที่ลงคลิปนี้นะครับช่วงประมาณ10โมงของวันพรุ่งนี้นะครับผม10โมงวันพรุ่งนี้ปุ๊บโค้ดนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าเขาลืมปิดโค้ดนะครับแต่ผมคิดว่าพอ24ชั่วโมงนะครับหลังจากอัปเดตเสร็จโค้ดนี้จะใช้ไม่ได้นะครับทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่โค้ดแรกกันก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์คนละทีกันด้วยครับทุกคนโค้ดนี้นะครับใครที่ยังใช้ได้อยู่นะครับคอมเมนต์กันทีนะครับว่าตอนนี้ยังใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้ไม่ได้แล้วนะครับตัวของตัวคลิปของผมนะครับจะเขียนว่าหมดอายุแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้ายังใช้ได้เนี่ยยังจะเขียนว่าใช้ได้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์คนละทีครับอย่างโค้ดแรกนะครับที่ผมให้ไปในวิดีโอที่แล้วนะครับชื่อว่าตัว Thank Visit ใช่ไหม Thank you for six visit นะครับ 6 billion visit เนี่ยมันจริงๆมันคือ7นะครับผมจริงๆมันคือ7แต่ว่าเขาทำโค้ดผิดนะครับก็คือเป็น6ไปแล้วกันนะครับอันนี้คือโค้ดนี้นะอันนี้คือโค้ดที่1โค้ดตัวนี้นะครับจะได้475 Stardust แล้วก็ 9,500 gem นะครับแล้วก็ตัว Worm Assassin Unit นะครับ1ตัวนะฮะอันนี้นะโค้ดนี้นะครับทุกคนอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับใช้เวลา on 10 นาทีเลเวลขั้นต่ำอยู่ที่40 ขึ้นไปนะครับทุกคนมี3กรณีถ้าใช้ไม่ได้นะครับเวลยังไม่ถึง on ยังไม่ถึงแล้วก็ตัวโค้ดหมดอายุแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันยังใส่ได้อยู่นะครับแนะนำว่าให้ on แล้วก็ใส่กันเลยนะครับถ้าใครเวล40 ขึ้นไปนะต่อมาครับโค้ดที่2ครับไอตัวโค้ดนี้นะครับต้อง เลเวลอยู่ที่ 40 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ on ในเซิร์ฟ 15 นาทีนะครับตัวนี้นะครับจะไม่ได้เพชรนะครับแล้วก็จะได้แค่ตัวของ unit 1ตัวนะครับซึ่ง unit เนี้ยเป็นร่าง revive นะครับหรือว่าร่างเกิดใหม่นะฮะชุบชีวิตขึ้นมาผมใส่แล้ว ปรุงร่างนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นตัวไอ้ที่มันอยู่ข้างหลังตัวพ่อของเมงูมิเนี่ยนะครับ <laughs> มายืนแทนแล้วก็ใส่เสื้อแทนนะครับ สำหรับร่างนี้นะผมไม่รู้ว่าร่างนี้มันจะคล้ายกับตัวนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวมาเทียบกันนะครับทุกคนร่างนี้นะใส่ปุ๊บก็จะได้มาเลยนะครับจะไม่ได้เพชรจะไม่ได้ Stardust แต่ว่าจะได้ตัวละครที่เป็นเรียกว่า limited นะครับ1ตัวนะครับได้มาฟรีๆเลยนะฮะ คือตัวนี้นะจริงๆก็เข้ามาใส่มันไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับผมโค้ดนี้นะเอา มันใส่ไม่ได้เฉยเลย24 hour update นะครับผม ใส่ไปเลยพอใส่ปุ๊บก็อย่างที่บอกว่าจะได้ตัวนั้นมาตัวละครนี้เดี๋ยวผมขอเทียบก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไอ้3ตัวละครนี้ที่เราใส่มานะครับตัวนี้1ตัวผมล็อกไว้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ มันคือตัวนี้ Where are you อ๋อมันชื่อว่า Sorcerer Killer ผมไม่รู้ว่า มันเหมือนกันไหมอ่ะเรามาดูกันนะครับ อันนี้นะฮะ Worm อ๋อโอเค ผมว่าดูจากลักษณะ damage แล้วนะมันเหมือนมันจะเก่งกว่าด้วยนะเนี่ยว้าวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรีวิวกัน อีกครั้งแล้วกันนะครับตัว category เนี่ยเหมือนกันนะคล้ายๆกันดิแต่ว่าอันนี้มันตี 0.2 นะครับอันนี้มันตี4วิระยะ50อันนี้ แต่ใช้เงินถูกมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวรีวิวกันแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครโค้ดนี้เนาะโอเคครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ผมไม่รู้ว่าทำมามีมหรือเปล่านะน่าจะมีมแหละนะครับถ้าไม่มีมก็ไม่น่าใช่นะผมคิดว่าน่าจะมีมนะครับลักษณะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเอาให้ดูครับมันถ้ามันขี่หลังเนี่ย โคตรประหลาดเลยวะ นี่ฮะ มีเบสซิ่งปะอ๋อไม่มีนะ นี่ฮะโอ้โหขี่คอเลยครับโอ้โหแล้วใส่ผ้าอ้อมด้วย อ่ะนี่นะครับผมก็คือตัวโค้ดนะครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับใส่แล้วไม่ได้ได้ยังไงอะไรก็คอมเมนต์กันทีนะฮะทุกคนในวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับของดีแบบนี้นะฮะบ๊ายบายครับทุกคน